ว่ายน้ำกับโลมาที่จุดสังหารหมู่โลมา ในวิดีโอที่เปิดตัวในสัปดาห์ที่ผ่านมา แสดงให้เห็นความบัดซบของคนที่ Taiji Cove นักท่องเที่ยวได้ว่ายน้ำกับโลมาจากพิพิธภัณฑ์วาฬ Taiji ในจุดเดียวกับที่ใช้สังหารหมู่โลมาประจำปี การสังหารโลมาในบริเวณนี้ได้ตกเป็นจุดโฟกัสระหว่างประเทศ จากน้ำสีแดงย้อมด้วยเลือดโลมาหลายร้อยศพที่ตายเกลื่อน โลมาที่ถูกจับเป็นก็อาจจะมีสนนราคาได้สูงถึง 10 ล้านเลยทีเดียว ชะตากรรมของโลมาเคราะห์ร้ายได้ถูกบันทึกไว้เป็นอย่างดี International Marine Mammal Project เผยว่าเมื่อปีที่ผ่านมาโลมาถึง 111 ตัวถูกจับมาเป็นสินค้า ในขณะที่ยอดของโลมาที่ถูกปลิดชีวิตก็สูงถึง 652 ตัวเลยทีเดียว แม้ว่าตัวเลขนี้จะลดลงจากปีที่ผ่านมา แต่เมืองมรณะซึ่งเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์วาฬแห่งนี้ กลับสนับสนุนให้มีการล่าโลมาอย่างเปิดเผย คุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไร ชั่วแบบไม่เกรงใจใคร หรือว่าจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ